สวัสดีค่ะ Rammy DIY ค่ะ วันนี้จะพากระทำใบวาสนาแบบง่ายค่ะ ติดตามรับชมได้เลยค่ะ วัสดุของเรามีดังนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็จะเป็นฐานกระทงเราใช้ความกว้างอยู่ที่ เจ็ด นิ้วค่ะ ดอกบัว ดอกพุด ใบวาสนาค่ะ วิธีทำเราจะตัดใบวาสนาความยาวประมาณ สิบสอง เซนค่ะ เราตัดใบวาสนาความยาวอยู่ที่ สิบสอง เซนค่ะ ใบหนึ่งจะได้ประมาณ สองถึงสาม อันนะคะ แล้วเราก็จะตัด เอาตรงกลางที่แข็งๆออกนะคะ เราก็จะได้ชิ้นละสองใบค่ะ ตัดตรงกลางที่เป็นก้านแข็งๆออกก่อนค่ะ เมื่อตัดออกแล้ว เราก็จะได้ใบวาสนาสวยๆในลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไป เราจะโค้งพับใบวาสนาเข้าหากัน ได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะนำไปวางบนฐานกระทงค่ะ แล้วปักไว้ค่ะ เราจะทำแบบนี้ไปรอบๆตัวกระทงเลยนะคะ ซึ่งเราจะทำสองชั้นด้วยกันค่ะ ชั้นที่หนึ่งเราก็ทำเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปชั้นที่สอง เราก็จะนำใบวาสนามาโค้งพับเข้าหากันเหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็จะนำไปปักสับหว่างกันค่ะ เราก็จะทำแบบนี้ไปรอบๆกระทงเลยนะคะ ชั้นที่สองทำเสร็จแล้วค่ะต่อไป ชั้นที่สามเราจะแกะกลีบบัวหลวงออกก่อนค่ะ ดอกบัวหลวงหนึ่งดอกนะคะ จะได้กลีบประมาณสิบกว่ากลีบนะคะ แล้วเราก็จะนำกลีบบัวหลวงมาพับเข้าหากัน แล้วพับทบซ้าย ทบขวาเข้าหากัน แล้วเราก็จะนำไปปักตรงกลาง ได้แบบนี้เลยนะคะ พับเข้าหากันแล้วพับทบซ้ายทบขวา พับทับกันค่ะ แล้วนำไปวางทาบลงแล้วใช้หมุดปักไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อไป เราจะนำดอกพุดมาปักเพื่อความสวยงามและก็น่ารักขึ้นค่ะ เรานำดอกพุดมาปักตรงกึ่งกลางระหว่างกลีบของใบวาสนาค่ะ เราจะทำสองชั้นด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ เรายกขึ้นแล้วสอดเข้าไปค่ะ ตรงกลางเราจะใส่ดอกมัมสีขาวค่ะ เมื่อใส่ดอกมัมสีขาวเสร็จแล้ว เราก็จะนำดอกพุดมาวางนะคะ โดยเราจะนำสอดใส่ตรงช่องกลางระหว่างของกลีบบัวค่ะ เพื่อเพิ่มความน่ารักและก็สดใสขึ้นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนการทำกระทงใบวาสนาแบบง่าย ใครๆก็ทำได้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Rammy DIY ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ